สวัสดีครับผมปั๊บนะครับวันนี้มาวิเคราะห์เรื่องของนักเตะทีมชาติไทยกันสักหน่อยเพราะว่าเรื่องของบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเองก็เป็นสิ่งที่ผมว่าแฟนบอลหลายคนคงพูดถึงว่าอยากให้บุ๊กกลับมาลงเล่นให้ได้ในรอบรองหรือว่ารอบชิงถ้าเรามีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบนั้นได้สำเร็จในศึกอาเซียนคัพนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับล่าสุดครับยืนยันว่าบุ๊กเองที่มาซ้อมกับทีมชาติไทยก่อนเกมเจอมาเลเซียวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาตอนแรกมีข่าวว่าบุ๊กเนี่ยเจ็บประมาณแค่ 1-2 สัปดาห์เท่านั้นบริเวณข้อเท้าแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นว่าบุ๊กเจ็บประมาณ 6 สัปดาห์นะครับเป็นการเจ็บบริเวณข้อเท้าจากจังหวะการซ้อมคือก่อนซ้อมเนี่ยนะครับบุ๊กให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมลงเล่นให้กับทีมชาติไทยเป็นอย่างมากก็หวังพาทีมเป็นแชมป์ให้ได้แต่ว่าพอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บลงไปซ้อมเนี่ยบุ๊กเจ็บเลยครับเจ็บจากจังหวะไหนเจ็บจากจังหวะที่บุ๊กพยายามจะ take ตัวขึ้นคือเท้าเหยียบพื้นอยู่แล้วแล้วพอจะสปริงตัวขึ้นเนี่ยบุ๊กเจ็บจะมีการบาดเจ็บที่คนละเคสกับเบนจามินเจมส์เดวิสเบนจามินเจมส์เดวิสเนี่ยเจ็บจากจังหวะที่ข้อเท้าลงพื้นนะแต่บุ๊กก็ข้อเท้าอยู่ที่พื้นแล้วก็เจ็บจังหวะที่ take ขึ้นนะครับมีความแตกต่างกันซึ่งการบาดเจ็บตรงนี้นะครับมันเป็นมาก่อนหน้านี้แล้วกับทางอุระวะเรสทำให้บุ๊กเองก็ไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกันนะครับก็แน่นอนว่าบุ๊กก็คงจะไม่ได้เล่นแล้วในศึกอาเซียนคัพครั้งนี้เพราะว่าเจ็บ 6 สัปดาห์ถึงแม้ว่าเราจะเข้ารอบชิงไปเตะวันที่ 2 กับ 5 มกราคมปีหน้ามันก็ยังไม่ทันอยู่ดีครับนี่ก็เป็นสิ่งที่มาอัปเดตกันสำหรับเรื่องราวของบุ๊กเอกนิษฐ์นะครับส่วนอีก 2 คนที่แฟนบอลก็จับตาก็คือสุภโชคสารชาติกับเบนจามินเจมส์เดวิส2คนนี้มีโอกาสกลับมาครับในเกมรอบรองชนะเลิศผมว่านะก็มีโอกาสกลับมาเลยในเกมที่จะไปเยือนฟิลิปปินส์นะครับ 27 ธันวาคมนี้แต่ว่าถ้าอิชิเห็นรูปเกมประเมินแล้วว่าพอเรานำสัก 1 หรือ 2-0 เนี่ยอาจจะยังไม่เสี่ยงใช้ไปใช้ทีก็คือเกมในรอบรองนัดที่ 2 ที่เล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานแล้วก็เก็บไว้ต่อนะครับหรืออาจจะไม่ใช้เลยก็ได้แล้วไปเก็บใช้ในรอบชิง 2 เกมก็เป็นไปได้เพราะผมก็มองว่าไทยเจอฟิลิปปินส์ก็ไม่ใช่งานที่จะหนักหนากว่าแรงอะไรถ้า 2 คนนี้ไม่ได้ลงสนามนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ